มาที่สวัสดีพี่น้องอีกที่เก่านะผมเนาะมาเจอกับผมอยู่แล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกหกนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับประจำและขอสวัสดีนะครับพี่พี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะไปกันต่อตามกันต่อนะครับสู้กันต่อนะกับแนวทางฮานอยผมนะพี่สมาชิกวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับผมเนาะนะครับอ่ะก่อนที่จะไปชมแนวทางฮานอยวันนี้ไปชมผลแนวทางฮานอยเมื่อวานกันก่อนว่าเป็นอย่างไรนะพี่สมาชิกกับแนวทางเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะนี่เลยนะครับ อันนี้คือผลฮานอยเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอันนี้คือผลฮานอยเมื่อวานนะครับเนาะมาดูว่านอยไหนเข้ามั่งหรือหลุดมั่งนะพี่สมาชิกเมื่อวานผมให้ หนึ่งกับสามสำหรับฮานอยนะครับเนาะสำหรับวันที่ยี่สิบสี่เมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะผมเทียบเคียงสี่นอยนะพี่สมาชิกนะครับ อ่ามีนอยเฉพาะกิจนอยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะสำหรับนอยกาชาด หรือว่านอยอื่นๆพี่สมาชิกก็ไปเทียบเคียงผลเอาแล้วกันนะครับสำหรับใครที่นำไปตามนอยกาชาดแล้วก็นอยอื่นๆเนาะนะครับอ่านอยกาชาดเมื่อวานออกอ่าเดี๋ยวดูผลให้หกสี่สี่สองศูนย์นะพี่สมาชิกนอยกาชาดเมื่อวานนะหลุดไปนะครับเนาะนะครับ อ่ะเป็นนอยมัดรวมนะพี่สมาชิกนะครับสำหรับใครที่มาติดตามใหม่อันนี้เป็นนอยมัดรวมเด้อนะครับเนาะอ่ะมาดูนอยไหนเข้ามั่งหลุดมั่งนะพี่สมาชิกเมื่อวานนะครับเนาะ โอ้โหก็ลุ้นเหนื่อยลุ้นปังกันเลยเมื่อวานยันรอบ วี ไอ พี เลยเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะ มาดูนอยกิจกันเลยนะครับเนาะห้าแปดหนึ่งสามศูนย์นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับโอ้โหลงแล้วลงแล้วสลับนอยกิจนะแต่ผมเขียนหนึ่งแปดนะพี่สมาชิกนะครับแต่เข้ามาในตัวกลับ หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับเนาะมาในตัวกลับนะครับสำหรับนอยกิจนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่าใครดีใจกับพี่สมาชิกผู้ที่ตามด้วยนะครับเนาะนะครับแล้วก็สามศูนย์อีกสามศูนย์ไม่ไม่ลงนะพี่สมาชิกอ่ะหนึ่งแปดก่อนถึงเขียวเลยนะหนึ่งแปดตัวนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะใครตามนอยกิจเมื่อวานนี้ปังเลยได้ตังไปนะครับเนาะอ่าสองตัวล่างออกนะครับสามศูนย์นะพี่สมาชิกสามศูนย์ลงไม่ถึงนะครับผมถึงสามสองนะครับอ่าใครนำสามไปรูดได้ตังอีกนะพี่สมาชิกนะนี่เลยนอยกิจนะนะครับ นะครับเด้งเลยเมื่อวานนะครับเนาะนะครับ เจาะหนึ่งแปดแล้วก็สามอยู่อ่าสลับสาม อ่าสองตัวล่างสามศูนย์นะแต่ใครนำสามไปรูดได้ตังค์เนาะเด้งอ่ะไปสรุปนอยกิจเด้งไปเมื่อวานนะครับเรานอยพิเศษนะครับเนาะ หกหกเจ็ดนะครับหนึ่งหกนะพี่สมาชิกหกหกเจ็ดหนึ่งหกหกเจ็ดมีไหมหกเจ็ดไม่มีนะผมให้หนึ่งกับสามนะอ่าหนึ่งหกอ่านอีกนะครับเนาะ นะครับ หนึ่งหกก็ มาตรงๆอีกนะพี่สมาชิกนะครับเนาะหนึ่งหกก็มาตรงอีกนะครับ นี่เลยชุดนี้นะนะครับ หนึ่งหกนะพี่สมาชิกนะครับ อ่าชุดนี้เลยนะครับ หนึ่งหกนะหนึ่งหกตรงนี้อีกนะครับเนาะ นี่ชุดนี้นะพี่สมาชิกนะครับ หนึ่งหกนะใครตามเมื่อวานนี้ก็ปังอีกสลับรอบพิเศษนะพี่สมาชิกนี่เลยนะนะครับ <coughs> นะครับถือว่าได้อยู่ได้อยู่เมื่อวานนะถือว่าถือว่าได้อยู่นะครับเนาะสำหรับสามตัวบนหลุดไปนะครับเนาะแล้วก็ รอบปกตินะพี่สมาชิกรอบปกติอ่า เก้าหกหกเจ็ดหกนะพี่สมาชิกโอ้โหเมื่อวานนี้หกลงจังเลยนะครับเนาะเก้าหกหกเจ็ดหกเมื่อวานผมไม่ได้แนวทางผมไม่ได้ติดเบิ้ลเนาะนะครับผมแนวทางผมบอกว่าผมไม่ติดเบิ้ลเมื่อวานนะครับไม่ได้ให้เบิ้ลให้การเบิ้ลไว้เนาะนะครับเก้าหกหกอันนี้หลุดไปแล้วก็เจ็ดหกนะพี่สมาชิกเจ็ดหกนี่ก็หลุดไปอีกนะครับ <coughs> นะครับแล้วก็มา วี ไอ พี นะครับเนาะอ่าห้าสามห้าหนึ่งห้านะพี่สมาชิกห้าสามห้าหนึ่งห้านะครับมีไหมสามห้ามีสามสี่โอ้โหหลุดไปหนึ่งแต้มนะครับ <laughs> หลุดไปหนึ่งแต้มนะพี่สมาชิกน่าจะขยับไปอีกสักแต้มหนึ่งก็จะได้สามห้า นะครับอ่ะหนึ่งห้าด้วยหนึ่งห้าก็หนึ่งหกอีกนะพี่สมาชิกโอ้โหนะครับเจาะไม่ถึงนะลงไม่ถึงด้วยนะครับเนาะขึ้นไม่ถึงแล้วก็ลงไม่ถึง อ่ะ ใครนำสามไปรูดกับหนึ่งนะพี่สมาชิกนะครับเนาะได้ต่างไปเด้งเลยนะเด้งบนเด้งล่างเลยสำหรับสาย วิ่งสายรูดนะพี่สมาชิก อ่านะครับพอไปอ่านี่เลยนะครับเนาะอ่า นี่นั่นนะครับพอได้อยู่เมื่อวานนะครับพี่สมาชิกอ่ะสรุปก็คือนะ อ่าเจาะนะครับสองนอยนะพี่สมาชิกมีนอยเฉพาะกิจกับนอยพิเศษนะครับหนึ่งแปดกับหนึ่งหกนะครับนะแล้วก็ รอบปกติไม่ปกติเมื่อวานหลุดไปแล้วก็ที่เหลือก็เป็นสายวิ่งสายรูดไปนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ วี พี ก็เด้งเลยวิ่งรูดแล้วก็นอยกิจก็สามรูดสามก็ได้ตังค์นะพี่สมาชิกนะครับเนาะหลุดไปหนึ่งนอยนะครับนอยปกติเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับ โอ้โหก็ถือว่าเดินดีมาสองวันแล้วนะสำหรับแนวทางฮานอยช่วงนี้เนาะนะครับอ่านะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้ที่โชคดีด้วยผู้ที่ตามด้วยสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไปกันต่อเด้อตามกันต่อไปกันต่อนะครับกับแนวทางฮานอยประจำวันที่ อ่ายี่สิบห้านะพี่สมาชิกนะครับเนาะยี่สิบห้า พฤษภาคมหกหกนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ อ่านี่ก็เอา มาก็ได้อ่ะ นะครับ ยี่สิบห้าพฤษภาคมหกหกนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเด้อนะครับเนาะ อันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางนะพี่สมาชิกเป็นสูตรเป็นแนวทางนะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ <coughs> แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับ อ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยนะพี่สมาชิกชอบเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อนะกับแนวทางฮานอยผมนะนะครับ ฮานอย ฮานอยวันที่ยี่สิบห้านะพี่สมาชิก อ่ายี่สิบห้าทับ ห้าทับหกหกนะนะครับใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอีกไม่กี่วันจะสิ้นเดือนแล้วเด้อนะครับเนาะใครที่ยังไม่ได้ชมแนวทางรัฐบาลไทยก็ไปติดตามรับชมได้แล้วนะพี่สมาชิกผมวางให้แล้วนะแต่โค้งสุดท้ายเนี่ยต้องรอนะครับโค้งสุดท้ายต้องรอนะ นะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับโค้งสุดท้ายนะที่ผมจะสรุปโค้งสุดท้ายให้สลับแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาก็ศูนย์ สามเน้นๆเลยใครยังไม่ได้ชมรีบไปชมเด้อพี่สมาชิกชมก่อนตัดสินใจก่อนสำหรับรัฐบาลไทยนะเดี๋ยวจะอั้นก่อนอ่ะสลับสายวิ่งสายรูดนะ เด่นสองตัวสองตัวเด่นนะครับอ่าวันนี้เอาไปนะพี่สมาชิก สาม แปดนั่นให้สามกับแปดเลยวันนี้นะครับสามกับแปดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ สามแปดแปดสามอ่านะครับเบิ้ลจะลงหรือเปล่าวันนี้นะพี่สมาชิกเบิ้ลจะลงหรือเปล่าครับเนาะ นะครับนะครับถ้าใครชอบเบิ้ลก็ ดูแนวทางก่อนนะครับเนาะดูแนวทางรอบแรกก่อนว่าเบิ้ลมาหรือเปล่านะครับเนาะเราค่อยกันเบิ้ลไว้ก็ได้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับถามว่าสามกับแปดเนี่ยก็อาจจะเบิ้ลไกลๆอยู่นะพี่สมาชิกนะครับเนาะก็ดูแล้วนะครับถ้า เพราะว่าพี่สมาชิกบางคนก็แปลงสามเป็นแปดเป็นแปดเป็นสามเนี่ยอ่ะนะครับถ้าใครชอบเบิ้ลก็ ดูเบิ้ลก่อนนะครับรอบแรกว่าลงหรือเปล่าว่าแนวทางว่าลงหรือเปล่านะค่อยเราค่อยตามเบิ้ลนะพี่สมาชิกนะครับเนาะถ้าไม่ลงก็ไม่ต้องตามตามนี้เลยกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะเพราะบางครั้ง <coughs> ให้การเบิ้ลไปเขาก็ไม่ลงนะเอาใช้แบบว่า ใช้แบบดูในรอบต่อรอบไปเลยนะครับถ้าเบิ้ลลงเนี่ยพี่สมาชิกก็กันเบิ้ลไว้เนาะถ้าเบิ้ลไม่ลงรอบแรกนะพี่สมาชิกก็ ผ่านไปเลยเอางี้ด้วยกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะนะครับ นักมาตามก็ด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะพี่สมาชิกนะครับ อ่าสองตัวเด่น สองตัวเด่นนะครับเมจิใกล้จะหมดแล้วสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะนะครับ เอาไปชุดแรกเลยนะครับเนาะ สามห้านะ แล้วก็ สามหกนะครับ แล้วก็สามเจ็ดนะพี่สมาชิกแล้วก็ แปดหนึ่งนะแล้วก็ แปดสี่นะครับแล้วก็ แปด สองนะนี่เลยนะครับเนาะวันนี้ชัดเจนนะครับเนาะวันนี้ภาพไม่มัวนะครับเพราะว่าล็อกโฟกัสไว้แล้วเมื่อวานนี้ โอ้โหนะครับก็จะคำทางเจอนะพี่สมาชิกทำคลิปตั้งนานเพิ่งจะมาเจอว่าเออเราต้องล็อกโฟกัสไว้มันถึงจะไม่เบลอนะครับเนาะนะครับ นะครับนี่แหละคนเราก็บางครั้งก็ ทำไปทำมาเริ่มถึงบางอ้อเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวเนาะ มีหกชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะ อ่ามีสามห้า สามหก สามเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสี่แล้วก็แปดสองเดี๋ยวผมเน้นให้นะพี่สมาชิกยังไงไงขอให้มาในตัวเน้นนะครับวันนี้ยังไงไงขอให้มาในตัวเน้นขอให้ลงในตัวเน้นไปเลยเด้อนะครับเนาะนะครับ นะครับอ่ะเอาไปชุดแรกเลยนะพี่สมาชิกนะครับ สามหกหกสามนะพี่สมาชิกนะครับอย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยเด้อนะครับพี่สมาชิกแล้วก็แปดสองนะ แปดสองสองแปดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับหรือพี่สมาชิกนะครับถ้าไปหมดนี้ก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยนะพี่สมาชิกถ้ามีกำลังไปหมดนี้อย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยเนาะนะครับสลับงบน้อยจับเฉพาะตัวที่บ่าวทีเน้นให้นี้นะพี่สมาชิกสามหกกับแปดสองนะนะครับสลับใครที่จะตามงบน้อยหรือจะตัดเล่นในชุดงบน้อยใน ในสี่ตัวนี้นะก็ดูเอาแล้วกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะในสี่ตัวนี้นะสลับงบน้อยนะหรือใครจะตามเฉพาะงบน้อยหรือใครจะไปหมดนี้ก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะครับเนาะแต่ถ้าจับชุดนี้เฝ้าระวังหกกับเก้าด้วยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะวันนี้มีอยู่ชุดเดียวนะครับหกกับเก้ามีอยู่ตัวเดียวเนาะวันนี้ถ้าตามชุดนี้กลับหัวให้ด้วยเพราะบางครั้งเขาจะมากลับหัวนะให้เฝ้าระวังนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับถ้ามีกำลังก็กลับถ้าไม่มีกำลังก็ไปเฉพาะตัวที่บอทีจับให้นี้ก็ได้ก็ขอให้โชคดีกันนะครับหรือจะไปชุดไหนชุดหนึ่งก็ดูแล้วกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับขอให้โชคดีเด้อสำหรับชุดจับคู่เด่นสองตัวนะแล้วก็มาตามกันด้วยสามตัวเด่นนะพี่สมาชิกสามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับเนาะ สามตัว เด่นนะครับ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับเนาะชุดแรกก็ไปนะครับเนาะ ห้าสามหกนะแล้วก็หนึ่งแปดสองนะพี่สมาชิกแล้วก็อ่าสี่นะครับ อ่า สองแปดนะดีเลยนะครับเนาะนะครับชื่นชอบกันหรือเปล่านะครับชอบกับพวกติดตัวไว้นะพี่สมาชิกนะครับสลับชุดสามตัวเนาะซึ่งตอนนี้ยังนะครับเนาะไม่แน่นะครับวันนี้อาจจะลงก็เป็นไปได้นะพี่สมาชิกเพราะว่าแนวทางเป็นไปได้หมดนะครับเนาะนะครับแนวทางเป็นไปได้หมดเด้อนะครับเนาะ ขีดปากกาสีแดงให้ก่อนใจร่มๆใจร่มๆนะครับ <coughs> นะครับเดี๋ยวขอย้อนให้อีกรอบหนึ่งเนาะสลับแนวทางฮานอยประจำวันที่ อ่ายี่สิบห้านะพี่สมาชิกนะครับเนาะพฤษภาคมหกหกนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดวันนี้สามกับแปดให้สามกับแปดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ นะครับเบิ้ลจะลงหรือเปล่านะครับให้สามกับแปดเพราะว่าถ้าแปลงเลขก็เป็นแปดเหมือนกันสามนะครับอ่ะถ้าใครชอบเบิ้ลก็ดูแนวทางก่อนถ้าเบิ้ลลงพี่สมาชิกก็เฝ้าระวังไว้นะครับถ้าเบิ้ลไม่ลงรอบแรกหรือว่าแนวทางไม่เบิ้ลยังไม่ลงนะพี่สมาชิกก็อย่าเพิ่งตามนะครับเนาะก็ดูแนวทางก่อนนะครับเนาะนะครับ นะครับเราดูรอบต่อรอบไปเลยนะพี่สมาชิกแล้วก็อ่า สองตัวเด่นนะครับมีหกชุดเหมือนเดิมมีสาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สี่แล้วก็แปด สองผมเน้นให้สาม หกกับแปด สองนะพี่สมาชิกถ้าชื่นชอบในนี้ก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยนะครับเนาะถ้าไปหมดนี้อย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวนะงบน้อยไปเฉพาะตัวบาททีเน้นให้นี่นะพี่สมาชิกนะเนาะอย่าเฝ้าระวังหกกับเก้าด้วยชุดนี้ถ้าตามชุดนี้กลับหัวเป็นหกเป็นเก้าให้ด้วยนะนะครับนะครับงบน้อยนะหรือจะตัดเล่นในชุดสี่ตัวนี้สลับงบน้อยก็ดูเอาแล้วกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะหรือจะไปชุดไหนชุดหนึ่งก็ดูเอาเลยกันนะครับเนาะก็ขอโชคดีกันสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวเด้อนะครับอ่าแล้วก็สามตัวเด่นมีห้า สาม หกแล้วก็หนึ่ง แปด สองแล้วก็สี่ สอง แปดนะครับเนาะนะครับอ่าชอบกันหรือเปล่าสลับชุดสามตัวนะนะครับถ้าชอบก็พิจารณาไว้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะยังไงไงขอให้มา สองตัวสามตัวไปเลยวันนี้จะได้เฮงๆรวยๆปังๆกันไปสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับอันนี้เป็นสูตรเป็นทางนะพี่สมาชิกแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเนาะนะครับเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อนะครับกับแนวทางผมเนาะนะครับมีแนวทางให้ทุกวันสลับแนวทางฮานอยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมยังไงไงขอให้เดินดีสำหรับแนวทางฮานอยผมนะครับเนาะวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเดี๋ยวมาลุ้นปังกันตอนเย็นนะครับเนาะอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมแนวทางรัฐบาลไทยก็อย่าลืมไปติดตามรับชมนะผมวางคลิปมาให้แล้วชมก่อนตัดสินใจก่อนเด้อนะครับปังก่อนสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเดี๋ยวใกล้วันเดี๋ยวเขาจะอั้นนะครับเนาะเหมือนรอบที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับศูนย์สามก็ใกล้ๆวันก็อั้นจ้ะนะครับอ่ะก็ดูแล้วกันนะครับใครจะเข้าไปในบ้านก็จิ้มภาษาอังกฤษสีน้ำเงินเข้าไปได้เลยเด้อพี่สมาชิกให้เข้าฟรีนะนะครับเข้าไปเป็นครอบครัวบอทีกันลุ้นในทางในบ้านก็มีทั้งรอบเช้ายันรอบดึกเลยสำหรับใครที่ชอบลุยนะครับเนาะนะครับก็อย่าลืมจิ้มภาษาอังกฤษสีน้ำเงินเข้าไปในบ้านได้เลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกับแนวทางฮานอยนะพี่สมาชิกนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดบาทีขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก คอมเมนต์ดีๆนะครับที่มีส่วนร่วมกับบ่าวทีมาโดยตลอดนะครับเนาะ ว่าจะได้บ่เหมาะบ่ควรหรือว่าผิดพลาดประการใดบ่าวทีขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ด้วยกันแล้วกันในการให้แนวทางนะครับเนาะก็เต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางนะครับผมอ่ะไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับเฮงๆรวยๆปังๆสวัสดีนะครับ